ยิ้มยิ้มยิ้มอะไรติดตาเนี่ย
พี่แชมป์ไปล่าสมบัติกัน
เลิกเรียนมากินข้าวเดี๋ยวทอดหมูให้กินนะ กินทอดหมูไหม
กินค่ะ
เพิ่งเลิกเรียนมาครับ เดี๋ยวจะทอดหมูให้กิน ทอดหมูให้เนเน่ก่อน ทอดหมูหอมให้ลูกกินกับข้าว ไฟแรงเกิน เอา ไฟดับจ้อย
ไปซื้อน้ำแข็งให้แม่ไหม
ทอดหมูให้เนเน่กินกับข้าวตอนเย็นครับ พ่อกับแม่ไม่รู้จะกินอะไร โอ้เดี๋ยวตาหน่อยทอดไส้กรอกด้วย อันนี้ทอดหมูให้เนเน่ก่อน ให้แกกินกับข้าวก่อน เพิ่งเลิกโรงเรียนมา โอเคได้ทอดหมูให้เนเน่แล้ว ว้าวอันนี้กับข้าวพ่อกับแม่ เดี๋ยวตาหน่อยทอดเอง กับลูกก็กินหมูไง ไฟเบาๆครับผม แต่ว่าตาหน่อยมักทอดให้มันแตกนะ ทอดให้มันแตกน้ำมันมันจังเข้าไปตาหน่อยมักให้มันเกรียมๆแม่พี่น้อง แต่ว่าตาหน่อยใส่น้ำมันหลายโพด อันนี้ ธรรมดาใส่น้ำมันหน่อยๆเอา เดี๋ยวตาหน่อยเอาน้ำมันออกก่อน น้ำมันมันหลายโพดครับ ตาหน่อยเสียมักให้มันแตกแตกจังซี่เด้อพี่น้อง จังพริก มักเกรียมๆแม้เวลาทอด นี่มันบ่แตกตาหน่อยก็สิจิกให้มันแตก จิกให้มันแตก ตั้งใจให้มันแตกนะ ถ้าทอดบ่แตกก็ทอดได้ครับผมแต่ว่าตาหน่อยอยากให้มันแตก นี่เห็นบ่ พอน้ำมันทอดให้ข้างในมันเกรียมๆ จั่งซี้ กินกับข้าวสุดยอดเลย เอาด้านที่แตกลง ลงใส่น้ำมัน เห็นปะ แซ่บๆ ตั้งใจทำให้มันแตกนะครับ ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก อยากได้หมูแดดเดียวก็สั่งได้เด้อพี่น้อง เห็นปะ หอมๆ นี่ ให้มันเกรียมๆ ไปหมดเลย มันสุกแล้วแหละ ก็สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยครับ ไส้กรอก ปิดแก๊ส โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตาม ง่ายๆ ฝนอะ ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้อง